นี่แหละ โอ้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ปองป่ายสุขุสุคน พอกันอีกแล้ว อยู่บ้านอยู่สวนยางคือเก่าพี่น้อง เมาแล้ว วันนี้พามากินปิ้งหมูเด้อหมูหัน หมูหันหมูหันหมูหัน มาเด้อมาเด้อ อีสานบ้านเฮา อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ปิ้งหมูปิ้งหมู ปิ้งหมูมาเด้อปิ้งหมู กำลังปิ้ง
ซี่นี่มันบ่ฝาดเลยมันมันซี่ข้าวซะเลยมันยังโต้อันนี้อันนี้มันซี่เข้มซะกันเนี่ยมันงาม
ยกไหมโปยกไหม ยกไหมโป
ครับ ตามใจเลยวะยก
มาที่เป็นลูกขาวมันต้องกินเบียร์เลย กินพอดีครับเบียร์
กับข้าวเรียกเปงครับ
ให้มาทำให้แจ้วเด้อมันเฮ็ดเป็นเด้อเฮ็ดแจ้วแก้วคนนี้
บ้านเอ็มจะแซ่บ
เออ นี่นะข้าวลูกมันลงมาข้าวเจ้าก็สุกเลย
หัวม้าที่มันว่าอ๋อหัวม้าเอาที่หำ
มา
หัวม้าเหมือน
หัวหมู
หัวม้าเหรอ อ๋อไฟมือกบ
เรามากินปลายมันเลยเนาะมันคือหัวม้าเลยเนาะ อืม เขาจะก่อนเลยเนาะ
มันพ้องมันพากินมาเลย
<laughs>
กินไรกินเตอ
กับหลวงข้าวพี่น้องเอ้ยเสียงมาครับ
ไอ้ตันไว้มานี่ไปไหม
โต๊ะบุมีรั่วฮะ
ไม้ขนาดมานี่เนี่ย
ไปเอาตัดมันไปนะ
ทำไมใช่ไผ่นะมาไหม นี่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนาะ
เมื่อวานนี่บ้องเดียวนึงว่าข้างล่างบรูดอกนี่แต่บ้องเนี่ย ไอ้เนี่ยที่โคมันรุดแล้วมองนี่ มองที่โคมันรุดแล้ว รู้แหละ ตัดไม้ไหม
โอ้มันสีโครงบ้านบ้านจี้เคยเนาะมันละกันหลุด
ตอนนี้เอาเนี้ยมันมีไม้อันซอกซอกอ่ะ ไอ้ไอ้เสียเบิร์ดไอ้เสีย เฮ้ยเอาเอ็ดกล้วยเบิดเลยเอาเอ็ด
บรรยากาศครับ
อันนี้จริงอันนี้จริงมันต้องดามพ่วงหลายพ่วงเหรอมันยังไม่รุด
ที่สวนยางเลย
ไอ้เอ็ดมันจะดามก็ได้ ต้องดามพ่วง
ฮ้อน
กินกับพันเนียนนี่ก่อน
แซววิท
ไม่เอา
บุวิทคือยูมันกินเบิดบุคือบ่สายงามบ่ภูมิกับบ่ปีโป้
แต่งงานแล้วก็กินนะต้องคน
เฮ้ยแม่ได้ผัว
เต็มเดียวเราพี่น้องแต่ว่าเราเข้าอีกเตะเสีย
กินเราขาวแห้งแซ่บเลย
ถือถือถือเข้าไปมันให้เศร้า
อ่าหมดแดงเฮ้ย หมดอันนี้คือได้ค่ะได้กินที่เราอยู่เพื่อนทำบ่ได้แล้วก็อยู่พอเพื่อน เอาหมดไว้ตัวนี้ มดแดงสบายมดดำดำ เอาหมดเดี๋ยวลูก
โอ้นี่มันกล้ามมันม้วนดีเลย
คักอ๋อ
ปัญญามันพี่น้องเอ้ย
มาเลยพี่น้องเด้อ มาแล้วพี่น้องเด้อ วีดขนาด พูดมือลีนนั่น ตัวตึง ตัวตึง ตัวตึงแห่งหมู่บ้าน
ตัวเต็งบุเรงนอง
นะอ๋อ
เอามาพี่กองไง ยกเราดิไปไปไป กูได้กินได้วันนี้เมาแล้วไม่ได้เมื่อกูเลิกกูได้กินเหล้าข้าวเฮ้ยเลยกูกินแต่แต่มือมังเหี่ยนกับเจ้า
ห่างได้สระมังจุกูยก ยกนี่ยก
นี่ก็ปลาหลามสามสิบโลแล้ว
ลุงแวงบ่ว่างเลยยกเองได้
นี่ วู้ บ่าวเกาหลียกเหล้าข้าวเฮ้ยพญามันบาดนี่
มันกินหมูน้ำหมูแล้ว ตัวตึงหมู่บ้านมือลิน
โทรหาบ่ของเงี้ยงเลย
เออมากันโทรมาเมื่อกี้
สี่โมงพอดีว่ามันมา
หาเลยฮะ มันเลิกเรียนแล้ววะ
สองพี่มาดู
สุ สุมาแต่ทางหน้าดิ
ทางหน้ามันโยดเลยทางล่างมันเป็นเจอ
ทางล่างมันเป็นเนาะ
มาแล้วทางล่างบ่เป็นเด้อทางล่าง ร้อนเลย
มาแล้วพี่น้องเด้อ มันก็จะสู้วัน
เออถ้าเฮาเฮาเซาทาแล้วมันก็ ปิ้งจะน้อยมันเซาก็มันก็ก็
อร่อยกว่านี้ก็มีแต่เธอแล้วล่ะ
ทางล่างมันได้นั่งมันได้กบอยู่
มันยังนะก็เฮาเฮาปิ้งจะน้อยมันก็ก็เลยเฮาบ่ต้องทามันได้ร่างไป บ่ต้องทาร่างมันก็ก็เลย
ตอนนั้นนี่ยังบ่แดง
จะกล้าหรอก บ่โป้นี่ได้ดีกี่แล้วกูว่านี่มาเปิดเครื่องเสียงเลยนี่
หน้าที่ค่อยคือกดข้ามโฆษณานะ
ตัวตึงหมู่บ้านมาแล้ว เออบ่ตัดหมาซ้ำบ่ได้ตัดหมา ตัวตึงหมู่บ้านมาแล้ว ที่เราข้าวมาพร้อมได้สวยตัวตึงหมู่บ้านท่าน
เจ้าง่ายกว่าอะไรหรอ
เสียงภาษาบอลรถหัน เอาไปกันแล้วเพิ่มพี่อ๋อ
มีดเข้าเกินไป
อย่าว่ากินก็เด็กน้อยกินตามร่าง
โอ้
โอ้ย
เอาปาดปาดเป็นคำอะไรยับคำสองคำนะลูก
อะไรอ่ะ ฮะ
เออนั่นแหละ
ผมเฮียนกระดูกพนะ
พอเห็น พอพอ
เอาเอา เอาเข้าหันกินหัน เฮียเพื่อได้กิน ยากนำขนาดน้อยยังบ่ฮอดก็ได้กินนำแล้วเนาะ ยังบ่ฮอดก็ลักกินก้อนแล้ว
เออ มาแล้วตั้งแต่ว่าแม่นี่หัน
อยากกินแต่ซอยพูดแล้วเฮียแต่พูดแล้วตามทางก็เฮียมานำ
ของของผู้เหี่ยวนี่
เอากิน บูมีไล่กินซ้ำมีนี่แล้ว
เด้อพ่อแม่เอ้ยมากินให้ยำลูกน้ำหลานเด้อลูกหลานนั่น
เจ้าป้าเจ้าเข้าแม่ธรณีก็ได้มากินรูปน้ำลายนี่
ปิ้งหมูเด้อพ่อแม่เอ้ยก็มาอยู่มากิน
กินซ้ำมีนี่แหละไม่ได้หักได้มีไล่เนาะ
เอ้ยเฮ็ดคืออะไรพอได้อยู่ได้กินนี่น่ะอย่าตื่นอย่าทวงได้ได้รู้ได้กินละได้เว้ย
พอได้อยู่ได้กิน พอได้อยู่ได้กิน
อ้าวเหล้านี่
อืม
เอากินเว้ยแม่เว้ยคือการมาติ้งกันมาอยู่มากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อกินละหันอย่าตื่นอย่าทวง
บูมีไล่ กินซ้ำหังซ้ำมีนี่แล้ว
อะไรได้อยู่ได้กิน
ยามหังยามมีพระตายปลาซ้ำ <laughs> ไม่ได้กินแล้วยามเออซ้ำไม่ได้จะได้กินไม่ได้กิน
อะไร
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นสวนยางครับ วัยรุ่นสวนยางใจเย็นได้ไม่ได้เมียได้วัยรุ่นสวนยางเอ้ย ตัวตึงหมู่บ้าน ตัวผมนะแต่ชีวิตเจอเนาะครูครูตัดพวกบนแต่ชีวิตเจอเนาะ พอแล้วว่าพ่อหูเมา
พอแล้ว เอาถ้านั่งมันถ้าถ้ามันแห้งจังน้อยก็เถอะ มันบกก็คำถาไล่ เรียกมันบก็
ตอนนี้กบ
บอกว่าบนหาร่างแล้วเขาบริหาร่างแล้ว
กบอยู่
รู้แล้วได้ค่าดิค่ารู้แล้วได้ค่าค่าขวด
คำปาดอ้อนี่รู้เลยนะค่ะ
อ๋อ
อยากจะข้ามฮะระบบกบ
โคตรรักเลยบ่
ยังยังเป็นดีเจอยู่
นี่แหละครับชีวิตวัยรุ่น วัยรุ่นสวนยาง ผู้ลิน ผู้ลินได้ดิ มือผู้อื่นเราเป็นผู้กองแล้วมึงเป็นผู้ลินเนาะ
แป๊บเดียวเบิด
อ้าวเนี่ย เมาแล้วมึงเบิ้งกูได้
บรรยากาศครับบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ อาลีกเจ้าอาลีกแล้วมื้อนี้ เจ้าอาลีกเลย สบังจุกกู
น้ำบริสุทธิ์
มีครัวเลยต่อเลย จัดการแล้วก็วิทย์ รถคน
เฮ้ยเป็นลูกเคยผู้ใหญ่บ้าน
เอาไปรถคนนะนะเอาไปจ่อคอรถคนเลย
ลูกเคยผู้ใหญ่บ้าน
นี่นะครับ ผู้บ่าวสวนยางผู้บ่าวไทยบ้านจะพาเบิ่งเบิ่งส่วน สวนยางแล้วครับ มึงเบิ่งตัวกวิท บรรยากาศรอบๆสวนยางครับ นี่นะครับชีวิต <coughs> ชาวสวนยาง เอามาแก้เรา มีคนนอกแล้วหนึ่ง
มันละลดมันละลด แกนมันละลดพอแล้ว
อันพอเอาเลยอันนี้
พอแล้ว
เอามากวบกันเลย ป้าเป้า เอาไปสัน
ฟังแม่ฟังแม่ดมฟังแม่ผมถ่ายนะ
ตีวงกว้างตีวงกว้างตีวงกว้าง ตีวงกว้างมาดิ
เฮ้ยยับ
ตีวงกว้างมาดิ เอาผู้เป็นพ่อที่มึงเป็นมือสร้างห้านมาดิ
อ่า อ่ายับเข้า
เอาย่องย่อง คนละคำเศร้าคำพอดีแซ่บ เอาทีมสักกองไฟฮะนะกองไฟลุงลางฮะนะเอาไปที่ทีมได้
อ่าเฮ็ดเรียกบ้านนี่ฮะ
มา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 
กอบย่อ
โอ้ย ก็จะแตก
ไปแม่มือเดินนะ มือเดินฮะนะ ซื้อขวดไม่จังแม่นนะเออ
ต้องไฟหนึ่ง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย คนละคำสองคำพอดี
โหแตก
กินพอกินฮอดกินพอแซ่บ
พวกเรา
เอานั่งก็เนาะ
นี่แล้วค่ะไม่รู้นี่แล้วค่ะเฮ้ย
ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งหนังจังวะนี่
พยามันพี่น้อง บายเชอร์บุร่องปูนนี่บุร่องปูนนี่ชื่อมือนี่ ก็เพิ่งไปเกิดแล้วยิ้มขนาดนั้นใช่ไหม ยิ้มขนาดเลยมาไม่ได้เลย
มามาขึ้นมาสั่งเลยรวมกัน
ไม่เป็นไรบ่แม่นยี่เจิ้งบ่แม่นติ
เลย
ผู้หั่นเอาก่อนผู้หั่นนี่
ลองงี้
ผู้หั่นหาขึ้นแล้ว
พูด
เอา
เจลลี่ไง
โอ้โคตรเปื่อยเลยมัน หัวเลย
ฟักบุได้
หมูอ่อนกูว่าหั่น
ฮะ
แม่นหมูอ่อนเหรอ
อันสู้เหตุบุทึกสูตรหนึ่งเพีย
หัวมันละ
บ่มี สองบ่ต้องเอาหน้าอันบ่เอาต้องเอาคนมันออก
ไม่เอา
อ๋อบ่ต้องเอาออกเลยปิ้งเหมือนคนมันเลย
บ่ใส่ บ่กูวิจะเข้ากองกูไปเอาเขาก็เลยตัวตึงนี่ตัวตึงนี่นี่ได้เวียกย้อนผู้นี้แล้ววีผู้นี้บ่ได้เวียกเลยนี่
โอ้โหอีแล้วบ่ตาย
กูฮอต
บ่เบิ่งอยู่เขาบ่ปีโป้
เออ
เอาจ้ะมาไหน
ทางเขาตุ้มยุงแล้วเบิ่งเอาโลดบายเซอร์ประสาทบ่อย
เอาฮอตกูเลยตัว
เฮ้ยเจอกันยังแล้ว
กินกินพากันกิน คนละคำสองคำ
ไปกิน
ยังบาจะกินมือ
เปื่อยขนาด
อันเจ้าเห็นเรื่อง
เออหมู่เอามาหมู่หมู่บ้านไปเลย
มาเสื้อเจ้ามาเฮ็ดได้แม่
ว่าหมูบ่เก๊กว่า หัวมาลูกบ้านว่าหัวมาว่าซั่น
ก็หมูพอดี
เป็นลงมาทางนี้ ขึ้นมาว่าเนี่ยเลยไปพอลง ยูทูบ เลย
บ่มีเด้อ
แล้วมันก็โบ้แม่ซัว
เอาฝรั่งนี่
ครับพุทธยก
เอายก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 ไปรุ่น ยกได้ไปรุ่นยกได้ไหม
เอาไหน
แล้วมันจาง จางจาง
เฮ้ยบ่ฮอดเลยเลยในอันลินอยู่บ่ฮอดเลยเลย
ไปไปรุ่นดูไฟบุลุกเลยเว้ย ไปรุ่นดูไฟบุลุกเลยเว้ย
กอบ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 แซ่บ
มีขยี้ใบด้วยฮะ
มันมันฟักไม่ได้ด้วย
อืมอะไรพี่น้อง
ไม่ได้ฟักเลย
มันเปื่อยมันเปื่อย
เออ จิ้มแต่นะ
โอ้
คนละคำ
ไม่ได้กินข้าวนะ
อ้วนมาได้แม่ไปนั่งลุงหลังฮะไปแม่นั่งไปนั่งเลย
อ๋อยำยอ
ทางคุณได้สะ
มันเอาไปหุ้นอะไรนำ
ตัวละพันพอดีกินมั้เนาะตัวละพัน
เอาลูกไปนั่งไหมครับ
เนี่ยก็ค่อยได้ตัวแปดร้อย
ครับเอาลูกไปนั่งล่างตัว
เนี่ยก็ห้องเขาอีก
ตัวมาแม่ไป
อืม
ยัง
ไปไปไปน้องเอ้ย
มาขึ้นมาแม่
อืมเออ
ยากครับ เพราะมันมันยากมันคือมันมันไล่มันเลยบ่ไหม้ ตัวตัวอันนี้มันแข็ง
เอาแล้วโอเคแล้ว
เด็กพวกเขาแนมอยู่ตอนนี้
โมไม่แหนมทานซะดอก
เข้าน่ะ
เจ้าเจ้าไอ้หน่อยเนาะไอ้โดนไปเจ้าหน่อยเนาะเอาแบ่งคนเลยเนาะ
ไว้แม่พาหมูน่ะ
คนมาไหม ตา
กินคนละคำสองคำ แซ่บแล้ว คนละคำสองคำพอดี
นี่เด้
แต่วิ เอามึงไปปิ้งไปดิหันมูวิ่งละมืออะไรไปลงไปหัน
เปื่อยไปแล้ว มันมุ่งอ่อนมันเปื่อยไปนี่อยู่แล้ว เปื่อยไปนี่มุ่งอ่อน
ต้องซับเลย
เลยค่ะเลยดม
เอาลูกเอาพี่พี่
ไปก็เมียนไหนไปไป
ไหน
ไปไปไปโต้เมียไป
มันบ่กินมันว่าหันมาแล้วหัน
บ่เมียอีกโอ้ ครับมาฮอดแล้วได้กินสมองหมูเลยหม้อนี่
มามันว่าหันเออ
เออ
มา มาอย่างมารู้บ้านเหรอ
เออว่าได้กินหมาดำรถปลาปลาสวยหมาดำอ่ะ
โอ้ยเยี่ยมกันเนี่ย
ซอยนั่งน่ะเป็นเอิ้นเมียกิน
ฟ้าฟ้า เอาที่โค้งมาไหม เอาอะไรอย่าง
ปรุงไว้แล้วได้กิน
เกียร์วางบุไรอย่างมากินเหล้าเนี่ย
ปลาลาท่าแล้วอัน ตัวหาอันลุงเว้งพุ่นนะมันยกกับปะโปนี่
เขาเหนาว่าเขาเนี่ยผมแซ่บเนี่ย
เออพี่
ตัวหารถเข็นมันยกแก้วปะโปนี่
มันประกอบนะเออ
อันเซฟก็นี่มีได้ เอาลงด้วย
เออ
แซบก็นี่มี
ไม่เจอ
คุณเอาปลาสุมาตื้อมีข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยแซบกว่านี้
กินได้ปะนี่
ฮะ
จี้แล้วกินสิกินกินได้ปะนี่
ป้อนผู้นี้เนี่ยป้อนผู้นี้หนักเนี่ยมันมีแต่ผู้เดียวนี่นะไอ้นี่
เฮ้ยจะดู มามาแอะแอะ
กูเห็นช่องตัวที่มันเนอะ คนละเจ
ไปเจอ
ครบครบก่อน
พบกันอีกมา
มาทำงานทำงานกินข้าวอิ่มแล้วมันไปกิน
ยุ่งกันอย่างพบกันอีก
มาช่วย
โอ้โห
ย่างเศร้าเศร้ากิน
ไอ้
มามามาเด้อครับ
เออเขาปลาหลังซะก่อนนั่น มันจะกินข้าวแซ่บ
อย่าสั่นแม่มืออย่าสั่นแม่
ก่อนเราก็ต้นน้ำเลย
โอ้ยเนาะ
เออ
เออ
บอกว่าน่ะ
ทางใดเนาะ
ก็ก็แซ่บ
เพราะมันเอน้ำซื้อแก้วกูไป
แกน้ำปลากูซื้อ
เอาเลย
มันเค็ม
ยิงแล้วก่อน
บ่เขาไปนั่งดูหลังพูนแต่ในนั่งน้ำมู
หาไม่หานั่งเหี่ย
อย่าวางอยู่ไหน
มาไปหลังไปมายืนเอายืนก็ยืนเอา
ไปรุ่นเดซันไปรุ่นเดซันจะน้อยมันได้ละยัดแก้วมึงหัน
ไอ้เว้ยเนี่ยมันมัน
โอ้ย
มันรถ
เอาคนเดียวคนเดียวคนเดียว
บ่ได้
นะ
ก้อนนี่
คนยากกันโพดเหรอเอ็ดบ่บ่เป็นตาแซ่บบ่
เนี่ยแต่จะแซ่บ
คนยากกันโพดบ่เป็นตากินเนาะ เอาไอ้แม่บางคนบ่ยากกันกินเนาะมันจะกินผู้เดียวเนาะ
สู้ไปบ้านให้สุลืมนะจอกฟ้ามือสู้ได้ฟ้ามือซ่องอะไรมึงกล้าบ่ได้ บ่ไหวแล้ว
ยกแม่เฮ้ยหมู่ยากขนาด ตายแล้วเฮ้ยหมู่ยากขนาด
ไปมันยาก
เลย พี่น้อง มันบ่มีแต่แซ่บกันหมู่แล้วพี่น้องมามามาน้ำกันเบาๆไหลได้ห่างครับ ยัดครับ ยัดเรานี่ เรานี่ยัดครับสิเบาไหลยายห่างครับยัดอย่างเดียวครับ
บ่โป้มันยัดเข้าหุ่น บ่โป้บ่ได้กินข้าวแต่เช้าบ่โป้ แซ่บบ่โป้ แต่อีบ้า เดี๋ยวบ่พูดไม่ซ้ำนะ ซอยกันมันจะเมิดไป
กันน้อยยังเมียไว้
พอสักกันได้ไหมพอเกี่ยวกันได้ไหมพอดูนะ พอเกี่ยวกันได้ไหม
เอาไปจับมือไปจับมือยกยก
ส่งคอยกันแล้วไปดู
เออมาจ้าค่อยเอารถมาง เอางานเจ้าบ้านเลย
โอ้ยเมาแล้วพี่น้องเอ้ย พอกับซ้ำนี้มึง ชีวิตผู้บ่าวสวนยาง ซ้ำนี้แล้วบ่มีเจอ กินแล้วก็นอน ชีวิตคนเฮาเนาะ ก็ต้องมีเตือนมากมาย กินแล้วก็นอนคิดไล่ กินนอนรับ ชีวิตคนเฮา มันสั้น นี่ไอ้ตึกไอ้เฮ็ด แต่สำหรับข้อยเขาว่าอยู่สวนยางอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่ดีที่สุดแล้วเบิ่ง มีเงินใช้มีอยู่มีกิน ส่ำนี้พอ บ่เป็นหนี้เป็นสี่พันเป็นหนี้เป็นสิน เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปค่อยคือมัวๆได้ บ๊ายบายครับ